เอาบ่วง
สบายดีทุกคนสบายดีมาสมองสบอน
แต่ได้บ่ได้กินข้าวหาสิบสามเลย
เขาก็อยากเบิ่ง
ตลาดน้อยแวะเข้ามาทุกคน โดย
หาที่หาได้หาที่สาม
อยากยังก็
อยากบัว
น้อยหน่อยเอาอยู่เดือน
อยากเอาบ่วง
38
เดือนเอาอยู่บ่ เอาตัวหยิบเอา
นี่ยังกินเลย
เอาละผ้าเอากิน
อยากกูน่ะกูรถแนม
อะไร
อีร้อยคือบอกเอาตัวนี้ลูกอียังอันนี้
ไอ
เท่าไรอันนี้
ไอ
ที่
ขนมอีหยัง10,000
อีร้อยคือบอกเอาตัวนี้ลูก
อันนี้แหละมาทอดอ่ะฮะ
เอาตัวนั้นตัวนั้นกระทิมมีแล้ว
จากการเอาแล้วบ่ลูก เอาไปให้บังน้อยแน่
ปีกตับยังไง
ตับไก่
ไม่เท่าไรก่อน
10,000
เอาไม่ตับไก่
ไปทำบังน้อยนู้นมันจะกินยังคะพี่แม่เนี่ย
เอาปะ
ใครในของกินยังร้ายเนาะโหจนเต็ม
เงียนแล้ว
จักพัน
มันบอกเอาหายแล้วมัน
ตลาดพุ่มพวง
ไปเอิ้นน้องแน่ น้อยมาเลือกเอาสิ
น้อย
โอ้ตัวเก่ายังเว้ย
เอาแนวบกิน
เอาไปกินดิไปกิน
เจ้าหน่อยก็ไปจิ้มขี้มันนะออก <laughs> ผุนแลนเลย
ไปแจ้รถไฟผ่านะใช้ลูก
ไปหาบัว
เอาไว้ลายมือมันจัง เผื่อมันซุก
สิกินลูกกิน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 บัดไปโรงเรียนแหละเข้าโรงเรียนสิกินบอกกินอันนั้นขนมนั่น
จะเอาไก่นะ
นี่บดแห้งเนาะอันนี้
เออเข้ากิน
เออ
มันบอกปาก
นี่บดแห้งใส่แกงมันมาอีกเด้อ
พี่พากันกินอันนี้กินนี่ไปจอยจมูกนั้นกิน
อันนี้นะ เอาไปปั่นเครื่อง เออนี่น่ะเฮ็ดบดแห้งไว้แกงใส่กบ
แล้วแต่เมียนใส่กับกินผู้เดียวน่ะเด้อไปยันได้เลยกินเถอะละก้อนไปยายแต่หมูกูไม่ได้มีเงินก็เราก็ได้อยากได้กูน่ะ
หายกันแล้วบัดนี้
มันเอาหยัง เออให้มันลูก
หายกันแหละ
อ่า
แม่กับอันลาน
ไปแล้วกินบ่อิ่มไม่ได้กินก้อนหนึ่ง
อัน ไปวีวีหัว
ตัวเอง 45อะไรก็มาผิดเขาบาท
เท่าไหร่ บ่ขึ้นโลนึง มันยากล่องหนึ่งก็ขึ้นโลเดียวเนาะ
เอายังเด้นี่บักน้อยบาน
โอ้ยยังคืนอยู่
ของเราเท่าไหร่ก็57เนาะ เออ47เนาะ
เอื้อยนี่นะเอื้อย
ไป
ของเจ้าเฮาอะ
เฮาไม้อันนี้ไว้แกงใส่หน่อไม้แกงใส่กบใส่
46บ่ บ่
3 ทง50 บาทกูซื้อมาแต่ตลาด
อันนี้ทง10,000อยู่ซั่น เจ้าเอาหยัง
ผู้พากันติดสิ่งเลยทุกคนผู้
บ่เอาหยังเอาจักไรฮะ เอาอันนี้เด้เท่าไร
อันนี้แหละ 10,000
อันเพื่อนมาจอยให้เอื้อยนะ
ของอะไรมีสักอย่าง
สาม
สามอย่างบ่สามอย่าง
30
สามอย่างตัวนี้เนาะ
อืม
30จ้า
โอ้ยมันจะบีบมากระโดดข่อย บ่จักแนว แนว
จะหาหมากบ่แม่
จ่ายกูแนะนำสาพัน
จะหาหมากติ
เออพอดี
พอดี
นะพอดี
พอดีหาที่
จะเอายังเฮ้ย ไม่เอายังบ่ เจ้าหน่อยจังติดเขานะเจ้าหน่อยจะเอาซิ่งเข้าไป เออเจ้าหน่อยจังติด
ไปใส่สูตรแม่สิไปรถไฟฟ้าเอาให้แม่แน่
เอาบ่
บ่เบิ่งซื่อๆเฮ็ดบดอะไร
ลูกเอากุญแจใส่ ฮะ
แห่ธรรมชาติเฮาบ่
เอาเลยแม่เจ้าสิเอายังกะ
เฮ้ยบดแห้งแล้วเขาจะแส่น้ำอบน้ำมันเลยเป็นเห็ดบดกำพืช
เอาบ่ไหว
ห้องหมาปั๊ม คันบ่มีตัวเอากับบ่เลือกกับเพิ่นไป เออกับป้าอยู่ก็ว่าง
เป็นนี่บ่
โอ้มื้อนี้ตลาดน้อย
โมเรียนนี่นะ
ได้ขายดีทุกคน
จัดไป
นี่นะเฮ็ดบดเอาได้10,000นี่แกงจะเขียดว่าที่ยังเขียดมือแรงเว้ย
เอาก็
อ่อนบ่ค่อยได้แก่
มันก็เฮ็ดบดสุกหน้านี่แหละ
มึงนั่งไปส่งเขา อืม
หากแต่ว่าเฮาหมักผักใส่เขียดนะเอื้อย แกง
อืม
คือบอกกินนะ หักมันบ่มีเขียด
เฮ้ออย่าเฮ็ดกับเอื้อยลูก
เขียดมันน่ะไปหา
นั่นน่ะแหละเพิ่นซื้อ
ลาจะเอายัง
เร็วขึ้นไปเด็ดตลอด
บ่
ทิ่มเลย
มาไว้มาไว้ เดือนเร็ว เดี๋ยวขนมบ่
10,000นะฮะ
เอา
ไปเลิกรีบเลยจังกินเด้อ
เออ เอาบ่ลูกเอาบ่นี่
ตัวเองไป
ขนมพักกะทิ
เสือกระขาดบ้าไง
เพิ่นนั่นแหละ
มาคิม
เออ
หันแหละหาจังหวะบ่กินซื้อซื่อๆ
เสือกระขาดปั๊บใหญ่ถูกซื้อ
ขอบใจเฮ้ยไม่ยังค่ะ
ติดเขาลงไปส่งอยู่วัดทุกคนเพื่อนละ50โล
เงินเฮือนละ1,000 บาททุกคน แล้วก็ เฮือนละ100กับเฮือนละ40 บาทเพิ่นเก็บ จักโล32
32โล คันข้าวนี่เป็นข้าวที่เราถังลงกระดอกกระเดี่ยนี่ทุกคนแต่ว่าเราตากแห้งโพดมันก็เลยเบาเนาะ
เอาสองนี่ครับ บางคนเพิ่นบ่อยากเสียข้าวเพิ่นมีข้าวเพิ่นก็เอาเงินเสียทุกคนเลย500 บาท เพิ่นไล่เอาโลหนึ่ง10 บาทคน
เก็บเงิน เฮือนละ1000 บาทนั้น เก็บเงินเฮ็
ครับ
ดหอแจกทุกคน ส่วนเฮือนละ100 บาทกับ40 บาทนั้น เก็บบุญนี่แหละทุกคนบุญกลุ่มเขาแล้วพอแล้วกายแล้ว แล้วก็ข้าวเฮือนละ50โลเป็นเงินก็ถ้าไผบ่อยากจ่ายเอาเป็นข้าวก็จ่ายเป็นเงินก็เฮือนละ500แทนข้าว50โลทุกคน บ่ฮอด พู้นสอบพู้นพู้น บ่ฮอด ถ้าข้าวหนักนี่ก็สอบหนึ่งก็สิได้ประมาณ35โลแต่ว่าอันนี้ได้แต่32ทุกคน ขนาดถังลงเต็มที่เลยนี่นะ ก็โอ้เกือบเข้า60บ่ได้บ่ได้ตอนนี้ ปีกายนี่เฮาก็เอาให้เกินทุกคนปีกายนี่เขาเก็บเท่าใดก็ เฮือน
ทำเก้า50
50โล
เพิ่นเก็บกูปีเด้
แต่ว่าปีนี้นี่ปีกายนี่เฮาให้ไป50กว่าโลทุกคน54 55โลปีนี้ ขอเอา50เด้อ <laughs> เพราะว่าทุกคนเขาก็ติดแต่เฮือนลงไปทุกคนปกติอยู่วัดก็มีคือกันสิ่งแต่ว่าเฮาอยาก ติดพี่นะทุกคน
เขาเอาไปแล้วนี่เพิ่นก็ยังสิติดอีกทุกคนเลย
แม่นเอาไปเพิ่นก็ติดเบิ่งอีก เอาเกินไว้จัก51นี่แหละเนาะทุกคนเผื่อไว้
ตอบมาด้วย
สอบนี่ได้จักโล
32เอาขึ้นเบิ่งก่อนว่าเขาบาด ยัง <laughs> 45
46
เอาสอบน่ะขึ้นอยู่
เอาเบิ่ง ถึงไม่ได้
46
คือเก่ามัน
46
เอาสอบตัวนั้นนะกินโล
ตัวนั้นมันไกลแฮง ตัว60กว่า อยาก
เขาเก็บจากโล
50
50ถ้วนบ่
เมื่อกี้นี่46เนาะ
เป๊ะ โยมตัวไหนสิว่ามันโลดนี่นะ นะ ตัวนี้ก็เกินฮอด50
โอ้ จะน้อยก่อนแป๊บนึง
ฮอดนะก็
แผ่บุญ พอดีเป๊ะเลย
กูไปในหนึ่งนี่เด้ เนาะแม่
จะได้ก็ลงไปถ่ายเบิ่งอยู่วัดทุกคนว่าไผแน่สิเอาลงไปโฮมเนาะ
เอามาไปเทียบร้อยทุกคน เพิ่นว่า
50 2 ขีด
เก็บเอา
กินอยู่เลยเลย ตะกี้นี่ 51 นะ 50 พอดีมันก็เริ่มไป2 ขีด
มานะขนมเนี่ยสิกินนี่
เจ้าว่าคอยว่าเจ้า
นาทีไปนาทีมันก็เฮ็ดไปหั่นแหล้วเว้ย
แนวมันแหละ คอยมันก็จนตัวนี้มันหลาย
นะเขาให้เป็นนายเขาบ่ย่อเก่า
โอ้ยย่อกันแม่บัดบ่มีก็ย่อได้
เป็นนายบ่
ก็ย่อได้
เป็นนายบ่ว่าบัดบ่มีแล้วบัดเมื่อย
ในมือทุกคน
ในมือเอาตัวใหม่ให้เลิก ยาเย็น
เก็บเพื่อนหนึ่ง50โลทุกคนเอ้ย เฮ็ดบุญ
แล้วขี้ได้เนาะ
แล้วก็ถ้าผู้ใด บ่มีข้าวก็ จ่ายเป็นเงินก็ได้ทุกคน500 บาท โลหนึ่ง10 บาท
ได้